คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเจ๊เตือนแล้วนะ
กราบสวัสดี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 ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีและชาว LGBT ทุกท่านด้วยนะคะ มาพบกับเจสนวยสนวยหัวโคนค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ และเทคนิคดีๆจากเจ๊เองนะคะ โอเค มาอัปเดตกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ กลุ่ม Lucky Time ของเราวันนี้เจก็ไม่ได้มาเล่นในรอบ Lucky Time เนาะแต่เจจะไปเล่นตามที่ FC มาแจ้งไว้นะ ว่ากิเลนมันปั่นนอกหรือว่าเล่นแล้วมันตอนนี้มันได้มันโดนอยู่นะ เจก็จะลองไปเล่นดูนะ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะคะ โอเค กลุ่ม Lucky Time ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ จะมีเพื่อนๆมาบอกเทคนิควิธีการเล่นต่างๆ ว่าเกมไหนมันกำลังแจกกำลังแตกอยู่นะคะ ในช่วงเวลานั้นๆเนาะแต่มันก็ไม่100%หรอกค่ะ มันถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ในการเล่นของเราเพื่อที่จะมาดูว่าเวลาไหนเกมไหนมันกำลังได้มันกำลังโดนอยู่เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ในกลุ่ม Lucky Time ของเราก็มีสมาชิกตอนนี้ ปาเข้าไป5,148 คนแล้วค่ะ โอ้โห เยอะขึ้นทุกวันจริงๆค่ะ very good จริงๆค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ เดี๋ยวจะไปเล่นเกมกิเรนดูค่ะ แล้วก็ดูซิว่ามันจะได้จริง ๆ หรือเปล่าเนาะ ไปเล่นดู โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับเกมกิเรน จ้ะ ไปจ้ะ โอเค มาค่ะกับเกมเจ้ากิเรน โอเค ดูซิว่ามันจะได้จะโดนจริง ๆ หรือเปล่าเนาะ เจ๊ก็พกทุนมาที่ 500 บาทนะคะ มาลองเล่นดู ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ bet 4นะคะนี่ฟลับโอ้โห เข้าอยู่นะ อึสโอ้โห combo ต่อเนื่องค่ะ สวยงามค่ะ อ่ะ โอเค เปิดเทอร์โบ เอ้ย เปิดเทอร์โบหน่อยเนาะ ฟลับ นิ่งค่ะ อย่านิ่งสิคะ โอ้โห โอเค สวย ฟลับ เอ combo ต่อเนื่องมีวายเชื่อมแบบนี้ ฟลับ โอ้โห สั่นไข่ดอก แหม ไม่มีนะ ก็ โอ้โห สวย combo สวยงามค่ะ bet 4เนาะ เออ มา ลองดู bet 8กันหน่อย bet 4ถือว่าเข้าอยู่ตลอดนะ โอ้โห bet 8ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ อึสแหม ชึบ ชึบโอ้โหเอสวยค่ะ10มาสวยงามค่ะโอ้วายเชื่อมแบบนี้มีเจโอ้โห สั่นใจดอก สวยอ่ะ ปรับ กดเป็นเข้ากดเป็นเข้าเนาะลายนอกแบบนี้ แต่เพื่อนๆก็แนะนำมานะคะว่าแบบถ้าซื้อมีโอกาสเข้าน้อยเนาะแต่เจ๊ก็ ไม่รู้สิก็ต้องลองดูเนาะ เดี๋ยวก็ต้องกดลองดูว่ามันได้น้อยจริงๆหรือเปล่านะ แต่กดลายนอกก่อน ปรับโอ้โหดูสิ bet สี่ ถือว่า bet สี่นี่ combo ได้ดีเลยนะกดเป็นเข้ากดเป็นเข้าโอ้โหดูสิโอ้โหเจช่องหนึ่งมาครับสั่นไปก่อนใครดอก เอส ไอ้นิ่งแล้วค่ะอีดอก อ่ะ ไอ้ลูกเหรียญ โอ้โหมา ลองซื้อกันดีกว่าค่ะ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะแต่เพื่อนๆที่บอกมาก็บอกว่าถ้าซื้อ future มีโอกาสเข้าน้อยมาก แต่เจก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ ต้องไปลองเองค่ะอีดอก มา ปรับ นิ่งค่ะอีดอก ปรับ มันใช่หรือมันใช่หรือ นิ่งอีกแล้วค่ะโอ้โหเลย8หมุนนะอึส10มาสวยค่ะอีดอก อึสสั่นแล้วค่ะ โอ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห อย่าบอกนะ เคสวยค่ะ มาคิวช่อง3มาอึดสวยจ้าโอเคโอ้โหยังเบาเบาหวิวโอ้โหวายไปสักไกลเลย ไปสักไกลเลยอีวายโอ้ย อึส สี่หมุนค่ะ อึส โอ้โหนิ่งเลยค่ะนิ่งสนิท โอ้โห มันจริงๆด้วยเหรือเนี่ย ทุเรศละทุเรศทุลังแล้วแบบนี้เนี่ย โอ้โห เกินไปค่ะอีกิเลน เกินไปจริงๆเลยค่ะ19 บาทอีทุเรศอีเวนโอ้โห ซื้อไปตั้ง300ได้มา19 บาทถือว่าทุเรศมากเลยนะคะ ไม่ work นะ เรากลับมาปั่นอย่างเดียวดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่มีทุนที่จะไปซื้อแล้วค่ะอีดอก อ่ะ ปั่น bet สี่ก่อนนี่แหละถือว่า bet สี่ก็ work อยู่นะ ลองปิดมันดูบ้างเผื่อมันจะเข้าบ้างนะเข้าอีกอึส ไม่มา scatter ให้เจเลยนะ ไม่เข้าแบบ free scatter เพราะ FC ที่บอกเจมานะคะก็แบบบอกว่าถ้าปั่นเองก็มีโอกาสเข้า scatter เยอะอยู่นะแต่อันนี้ของเจก็ยังไม่ได้เข้าเลยนะ โอเคสวยค่ะอึส โอ้โห combo มีวายต่อเนื่องแบบนี้ฟลับโอ้โห อึดโอ้โหเต็มแผงไม่ใครดอกมาวายโอ้โห ดูสิ อึดโอ้โห ดูมัน โอ้โห57 บาท กดไลน์นอกได้เยอะกว่าซื้อฟรีสปินอีกนะ ซื้อ future อีกนะ โอ้โหอิทุเล่เด้ย ดูสิ เข้าแบบต่อเนื่องเลยนะ bet 4เนี่ย โอ้โห ดูสิ เต็มแถวเต็มแผงโอ้โห วายแบบนี้ฟลับ มาอีกไหมฟลับโอ้โห ลูก10มาโอ้โหเต็มแผงไอ้ดอก อึสโอ้โห ชัยโยโหย ดูมันสิดูมันทำ โอ้โห108 บาท กับ bet 4 บาทลายนอกล้วนๆเลยนะคะเมื่อกี้ก็57 บาทนี้108 บาทโอ้โหดูสิ กดเข้ากดเข้าอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือถ้าเจ๊จะให้แนะนำจริงๆก็คืออย่าไปซื้อเลยค่ะ <laughs> อย่าไปซื้อไอ้สปินเลยเนาะ กดลายนอกดีกว่าอ่ะโอเคนี่มารอ8ไอ้ bet 8นะว่ามันจะเข้าเหมือน bet 4หรือเปล่านะคะอึส โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ อึสโอ้โหมีวายแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะ อ่ะนิ่งค่ะ นิ่งค่ะ เอ๋ย มีวายแล้วไม่มีตัวเชื่อมแบบนี้ก็ไม่ work นะ อ่ะกลับมา bet 4ดีกว่าค่ะ โอเคดูสิ เอ้ยสั่น อึส อึสโอ้โห ถือว่า bet 4เนี่ย work กว่าจริงๆเลยค่ะ ดูสิกดแล้วแบบ กดเข้ากดเข้ามี combo ตลอดเลยนะ ดูดิดูมันทำดูมันทำ โอ้ย อึส อย่าบอกนะนิ่งแล้วนิ่งแล้วจ้า นิ่งค่ะอีดอก อ่ะมา bet 8สลับ bet นะคะ อึส โอเค สวยค่ะ ถ้ามันแบบนิ่งนานๆก็พยายามเปลี่ยน bet ดูเนาะ อย่าให้มันเราอย่าไปซ้ำมันเยอะๆดูไว้ฟับ เบาค่ะอึส combo ต่อเนื่อง เอ้ยแหม scatter ไม่ลงมาให้กูบ้างเลยเนี่ยโอ้ย ดูสิมาแค่2ตัวมา bet 12ดูสิ เอาลูกเอา นิ่งค่ะอีเวนโอ้โห อึสโอ้โห เดี๋ยวก็จะไม่เข้าละเอ้ย มีค้างมีชักกระตุกอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อึดอึดอึดโอ้โห เวนขาดตัวเดียว โอ้โหไม่เข้าให้เลย อ่ะ combo น้อยมาก อ่ะนิ่งค่ะ ไอ โอ้โหดูสิ bet 4ถ้าแบบความรู้สึกเจนะเจว่า bet 4ถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะที่เล่นมาเนี่ย โอ้โห ดูสิ ทั้ง combo ทั้งคอมจ่อยเข้ามาตลอดเลยนะ โอ้โห จริงๆก็อยากลองให้แบบ bet สูงกว่านี้เนาะ แต่พอดีไม่น่าไปแบบไปเผลอซื้อ scatter เลยเนี่ย ไม่อย่างนั้นก็ได้ลอง bet สูงกว่านี้ละ โอ้โห ดู bet 4โอ้โห10เชื่อม โอ้โห โอ้โห ดูดิ combo เป็นชุดไข่ดอก โอ้โห21 บาท 60 สตางค์ ได้มากกว่าซื้อ scatter อีกไข่ดอก โอ้โหทุเรศ ดูเต็มแผงไปค่ะ ปั๊บ combo ต่อเนื่อง ม้าลูกเหรียญ โอ้โห สั่นแล้วค่ะ อึส น่าจะหมดแล้วแหละ เอ้ย เนี่ย เจก็มาเล่นให้ดูเนาะว่า ตามที่แบบ FC บอกว่า ปั่นนอกมีโอกาสเข้าเยอะกว่าเนาะ ถือว่าเกมนี้ซื้อไปแล้วก็ไม่ work นะคะ ปั่นมือดีกว่าเนาะ ดูดิ โอ้โห เข้าไม่หยุด เข้าเรื่อยๆเลยนะ อึส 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 โอ้ย อ้ายนิ่งแล้วค่ะ หมดแล้วด้วยค่ะ เงิน โอ้โห ลูกเหรียญ อึส อึส โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ก็มาลองเล่นให้ดูเนาะ ตามที่ FC ว่านะคะ ก็เกมกิเลนแนะนำให้เป็นปั่นมือดีกว่าเนาะ แล้วก็ไล่ bet สำหรับเจไล่ไปแค่ถึง bet 12 เองเนาะ แต่สำหรับ bet 4 bet 8 bet 12 bet 4 ถือว่าเข้าเยอะกว่า มี combo เยอะกว่านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อไอ้ future มันเนาะ เพราะว่าโอกาสเข้าเมื่อกี้เห็นไหมที่เจเล่นอ่ะ ก็ได้น้อยเหลือเกินค่ะ ซื้อไปทั้ง300 ได้มา 19 บาท โอ้โห อีทุเรศอีเวน น่าเกลียดมาก โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็แนะนำให้เล่นปั่นมือเองเนาะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือ